สวัสดีค่ะ Pinkplanner นะคะ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะคะ ว่าเด็กจบใหม่ทำอาชีพนี้ได้ไหม แล้วก็ประสบความสำเร็จไหมนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับพี่เจค่ะ พี่เจนะคะ เป็นตัวแทนของเด็กจบใหม่ที่เข้าอาชีพนี้ตั้งแต่เป็น first jobber เลย แล้วก็ยืนระยะมาได้เกือบ แปด ปีแล้วในอาชีพนี้นะคะ มาดูกันดีกว่าว่าเด็กจบใหม่จะประสบความสำเร็จได้ยังไงนะคะ
อย่างแรกคือแบบงานเนี้ยคือจะจบใหม่จะจบมานานแค่ไหนแล้วก็คือสามารถทำได้หมดแล้วก็เรื่องความประสบความสำเร็จเนี่ยก็คือได้หมดเลยเหมือนกันมันอยู่ที่ว่าแบบเราตั้งเป้ายังไงมากกว่าค่ะ คืออันเนี้ยมันอาจจะแบบแล้วแต่คนเลยว่าเหมือนเราอะในสมัยตอนนั้นอะคือภาพเป็นแบบไหนอะอย่างเช่นอย่างเช่นว่าถ้าคนแบบเป็นคนที่เรียนเก่งโอ้โหแบบช่วยเหลือเพื่อนอะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ยเขาก็สามารถแบบอยากจะไปแนะนำอะไรเพื่อนอะคือเพื่อนก็จะฟังอยู่แล้ว
อืมภาพลักษณ์ดี ค่ะ อืม
อืมแต่ว่าอย่างเราอะคือคือคะแนนมันโอเคไงแต่ว่าสภาพเนี่ยคือเหมือนเพื่อนต้องช่วยเหลือเรา
ค่ะ นะ
อ่าทีเนี้ยคือเราก็ก็นั่งดูตัวเองแหละว่าเรามีข้อไหนบ้างที่จะเอามาใช้กับงานได้อืมใช่อย่างเช่นแบบเรื่องที่แบบเราต้องมีลูกค้าอย่างนี้ใช่ปะ
ในช่วงแรกๆ ค่ะ
เราไปหาเพื่อนเนี้ยเรารู้สึกว่าเรื่องที่เรามาเรียนตอนแรกแบบเรื่องวางแผนภาษีอะไรเงี้ยคือดีมากแต่ว่าพอไปเล่าให้เพื่อนฟังอย่างเงี้ยคือเพื่อนเขายังไม่ได้ต้องเสียภาษีอะ
อืม ด้วยความว่าเด็กจบใหม่ด้วยกันทั้งคู่
อืม ใช่ใช่มันก็จะเป็นเรื่องของอายุนะตอนนั้นแต่ว่าสิ่งที่เราคิดได้คือ เอ้ยแล้วเพื่อนที่ทำงานเขาอะอ่ะรุ่นพี่เขาหัวหน้าเขาอย่างเงี้ยก็จะต้องแบบรายได้เยอะกว่าเขามันก็เลยต้องเสียภาษีหรือเปล่าเนี้ยเราก็แค่อาศัยตรงเนี้ยแล้วก็ถามเขาว่าอ่าช่วยติดต่อของแบบที่ที่ออฟฟิศให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวขอเราเข้าไปนั่งคุยหน่อยอะไรประมาณเนี้ยเขาต้องรู้เรื่องนี้อยู่แล้วนะ
อ่า อืม อืม อ่า
อะไรประมาณนี้อืมซึ่งลูกค้าตอนแรกๆค่ะก็จะเป็นลูกค้าแบบ refer แบบเนี้ยทั้งนั้นเลย
ก็คือจะเป็นคนที่เป็นรุ่นพี่หรือเป็นหัวหน้าที่ทำงานของเพื่อนอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ อืม อ๋อถ้าข้อดีเลยนะที่นึกออกก็คือว่าคือเราไปอ่ะเราแบบไม่จำเป็นต้องเล่นบทโปรเวอร์เข้าใจไหมคือเรารู้เท่าไหนเราก็บอกเลยว่าเรารู้เท่านั้น
อืม อืม อืม
อืมแล้วก็เราก็มีความแบบไฟแรงในการทำงานอะคือแบบอ่ะพี่แบบอยากรู้อะไรเพิ่มเดี๋ยวเราแบบไปหาข้อมูลให้เดี๋ยวเราแบบมีพี่ที่ออฟฟิศอย่างเงี้ยที่เก่งเก่งๆอืมเพราะว่าเราก็จะมีรุ่นพี่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือมีทั้งเครื่องมืออะไรหลายๆอย่างอืมมันก็อาจจะไม่ใช่แบบต้องเป็นเราเท่านั้น
อืม อ่า อืม แล้วข้อเสียค่ะ ที่รู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
นี่คือข้อเสียเลยของเด็กจบใหม่ที่พอจะแบบนึกออกอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเป็นความแบบเออไม่กล้าหรือเปล่าแบบแรกๆอ่ะ
อืม ความมั่นใจ
ใช่ความมั่นใจเพราะว่าคือณตอนนั้นอะความรู้สึกคือแบบเราเข้าไปอ่ะเจอคนที่อย่างเช่นแบบเพื่อนแนะนำหัวหน้ามาเงี้ยอายุสี่สิบกว่า
อืม อืม
ซึ่งแบบแล้วเราอายุยี่สิบกว่าเงี้ย
อืม
คือเรารู้สึกแบบเขามีประสบการณ์มากกว่าเราอ่ะยี่สิบปี
อือหือ
เออมันก็มันก็รู้สึกแบบกลัวไงนึกออกป่ะมันก็จะมีความคุยแล้วแบบว่า
รู้สึกตัวเล็ก
อ่าสมมติเขาแบบพูดข้อมูลอะไรมานิดนึงเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบรู้จริงหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยอืมแต่สุดท้ายข้อเสียเนี้ยมันไม่ใช่ข้อเสียแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าพอเราพอเราไปคุยแป๊บหนึ่งอะเรารู้แล้วว่าอาชีพเขาเนี่ยเขาอยู่มายี่สิบปีอย่างเงี้ยแล้วเขาทำเรื่องภาษีอะเต็มที่ก็ปีละครั้งแต่เราอะเข้ามาทำงานเนี้ยสมมติเราอยู่มาสามเดือน
อืม ค่ะ
อายุงานน้อยมากแต่ว่า
อืม
เราอยู่กับมันทุกวันเออคือสุดท้ายเรารู้เลยว่าเรามีทริคหรือเรารู้อะไรบางอย่างอะที่เยอะกว่าเขาอยู่ดี
อืม อืมก็คือเป็นการเสริมความมั่นใจได้นะคะ
อืม ใช่ อันเนี้ยคือมันแล้วแต่คนแต่ว่าคือเราอะคือถามว่าเป็นคนที่แบบชอบแชร์อยู่แล้วหมายถึงว่าอะไรดีอะเราชอบแบบอยากบอก
ค่ะ อืม สายรีวิว
คนเอออาสายรีวิวแบบสมมติว่าแบบของกินอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรีวิวแล้วร้านนี้อร่อยตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยคือเราก็แค่เอาชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์ของเราเลยอะมาปรับใช้กับงานนี้
ค่ะ อือหือ อืม อืม
ก็คือพอเราไปเรียนเรื่องภาษีอย่างเงี้ยเรารู้แล้วว่าประโยชน์มันเยอะมากยังไงเราก็แค่แบบถ่ายลงว่า
อืม
วันนี้เราเรียนเรื่องนี้เออหรือเราเรารู้ว่ามันมี
อืม
trick อะไรอย่างเงี้ยเราใส่ลงไปเลยมันก็เหมือนเป็นการ marketing ให้คนอื่นๆอะรู้ว่าเรารู้เรื่องนี้นะอืมในตอนแรก
อืมก็คือตรงๆเลยยังเป็นตัวเองอยู่ยังเป็นไลฟ์สไตล์ตัวเองเลยแต่ว่าสอดแทรกอะไรที่เราเรียนรู้
ใช่ใช่อืม ที่เกี่ยวกับเนื้องานอืมเข้าไป
อืมเข้าไป
คืองานเนี้ยมันก็มีความแบบ เอ่อจะบอกว่ามันยากมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่ามันก็มีมีหลายประเด็นนะจะแบบว่าอ่าเขาจะต้องหาลูกค้าหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีวันที่สมมติเราไปหาลูกค้าแล้วเราแบบ
อืม
สามารถอ่าไปไปวางแผนให้เขาไปกันต่อได้
อืม
หรือมันก็อาจจะแบบไปต่อไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งมันก็สลับกันไปแต่ถามว่าคนที่อยู่ได้เนี่ยเอาง่ายๆก็คือว่าคือถ้าเราแค่แค่เอ่อเห็นข้อดีในงานนี้
อืม ค่ะ อืม
แล้วเราอยากอยู่จริงๆอะสิ่งที่เราควรทำอะก็คือเราก็ต้องอยู่ในบรรยากาศประมาณนึงคือคุยกับพี่ๆรุ่นพี่ที่เขาประสบความสำเร็จอะว่า
อืม
เขาทำยังไงบ้างอืมเพื่อที่จะแบบว่ารู้ว่าวิธีการของเขาเป็นแบบไหนเราก็ลองเอามาปรับใช้
อืม อืม
อืมมันก็จะสามารถทำให้เราอะแบบเหมือนหาวิธีที่เป็นของตัวเองได้โดยที่เอาประสบการณ์ของพี่ๆเนี่ย มาโดยที่เรายังไม่ต้องแบบทำให้มัน
อืม
นานก็ได้
ซึ่งข้อแตกต่างที่พี่เจพูดรวมๆก็คือน่าจะเป็นเรื่องการสื่อสาร
อืม
กับรุ่นพี่อยู่อย่างสม่ำเสมอ
ใช
แบบไม่แบบเล็บไปหรืออะไรอย่างนี้
่ ใช่ เพราะว่าถ้าเราไปคิดเองอะเราไม่มีทางคิดได้อยู่แล้วอืม
อืม อืม อื ม
จริงๆอันนี้รู้สึกว่าแบบ ไม่ได้มีกำหนดขนาดนั้น
อืม
อืมแต่ถ้าด้วยเรื่องแบบจริงๆแล้วอะคือคนที่อายุเยอะเยอะประมาณหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะ ไม่ได้อยากแบบเริ่มต้นใหม่แหละ
อืม
อืม
เยอะประมาณหนึ่งนี่คือ range ยี่สิบห้าไหมหรือสามสิบ
โอ้น่าจะเยอะไปกว่านั้นเลยใช่น่าจะแบบว่าสักแบบสี่สิบอะไรอย่างนี้เลยไหมอืมเพราะว่าอายุแบบยี่สิบกว่าจนถึงสามสิบกว่าอย่างเงี้ยคือ
เยอะกว่านั้นอีกอืม สี่สิบ
ยังเป็นอายุที่แบบมันเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดอ่ะอืมบางคนอาจจะเพิ่งไปทำธุรกิจหรือแบบย้ายงานอะตอนนั้นอยู่เลย
อืม อืม
อืมอันเนี้ยก็เป็นงานหนึ่งที่แบบว่า ก็ถ้าเขามีใจอ่ะเขาก็มาลองได้
อืม ก็หมายถึงช่วงอายุที่แบบยี่สิบห้าถึงสามสิบอาจจะเข้ามาแล้วอาจจะไม่ได้แบบว่าต้องเริ่มต้นแบบหนักหน่วงเหมือนเด็กจบใหม่เนื่องจากว่าเขาอาจจะแบบมีฐานตลาดมาแล้วแล้วรอบๆตัวเขาก็อาจจะแบบว่าเริ่มต้องมีใช้เรื่องการวางแผนการเงินแล้วก็จะเป็นประโยชน์มากขึ้น
อืม อืมอืม อ่า ใช่ อืม อ่า
แต่ว่าต่อให้เป็นเด็กจบใหม่ก็ตามแบบพี่เจนะคะก็สามารถประสบความสำเร็จได้เช่นกัน
อืม ถ้าพวกความรู้ประสบการณ์นะคะคือความรู้อะเราหาได้ตลอดอยู่แล้วคือไม่ว่าเราจะไปทำงานอะไรอะเราก็ต้องหาความรู้ใหม่อะอยู่เรื่อยๆอยู่ดีเพราะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องหลักของงานเนี้ยค่ะเอาเป็นว่าถ้าแค่แบบมีความสนใจในด้านของการเงินแบบทุกคนก็วางแผนให้ตัวเองอยู่ลึกๆอาจจะไม่ได้เป็นแผนขนาดนั้นอย่างเงี้ยค่ะคือเราแค่เอา
อืม อืม อืม
skill อะไรบางอย่างหรือว่าความรู้เราบางอย่างที่อ่า match กับสิ่งเนี้ยค่ะเอามาใช้แล้วก็ บอกต่อคนอื่นก็คือเหมือนสามารถทำงานนี้ได้แล้วอืม
อืมโอเคค่ะก็สำหรับ Pinkplanner วันนี้ก็ต้องลาไปเท่านี้ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่เจนะคะเด็กจบใหม่ที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในอาชีพนักวางแผนการเงินวันนี้ด้วยค่ะ ข้อคิดจากพี่เจนะคะก็คือเป็นการที่เราเนี่ยเติบโตไปพร้อมกับลูกค้ายืนระยะให้นานมากพอให้ลูกค้านะคะมีการเติบโตทั้งทางความคิดและก็รายได้ค่ะซึ่งถ้าเกิดมีใครสนใจนะคะในอาชีพนี้เนี่ยที่เนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่ามีโค้ชแล้วก็มีเครื่องมือพร้อมรวมถึงพิสูจน์ด้วยสถิติที่ว่าเรานะคะเป็นนักวางแผนการเงินที่อายุเฉลี่ยเนี่ยน้อยที่สุดแต่ว่ามีสินทรัพย์ภายใต้การดูแลเนี่ยค่ะมากที่สุดในประเทศไทยยังไงวันนี้ Pinkplanner ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากติดตามคอนเทนต์ถัดไปด้วยนะคะ